หลังจากงานกีฬาสีนะคะ ทุกคนที่ทำผมทรงนั้นคือ ไม่ได้สระผมค่ะ เมื่อคืนกลับบ้านมาสลับสลบสลายหลับเลย
อุ้ย
โอ้เจ็บ คือแบบฟูมากอ่ะเขายีตรงโคนแล้วแบบมันสางไม่ออกแล้วดูดิ โอ้ยคัน ไปสระผมกันทุกคนเป็นเคราตินพี่อ่ะเออ
เนี่ย
นี่เดี๋ยวเราเอาเคราตินไปด้วยนะคะ ไป ตอนนี้เรามาถึงร้านสระผมแล้วนะคะ เข้าไปในร้านกัน ช่างจะรับสระไหมอะเอ้ยเอ้ยตกใจ
อุ้ย
<laughs> ฟูมาก นี่เอาเคราตินมาด้วย เพราะว่าเคราตินตัวนี้จะใช้แล้วแบบหัวผมนุ่มลื่นมาก
เมื่อวานนางพญาเวอร์
นางพญาสุดๆค่ะ โดนยีหัวจนเดี๋ยวพอสระแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดผมด้วย ไป ส่วนของฉันได้สระผมสักท
มาเดี๋ยวเพนสระให้
ี ไม่เอาออกไป
อืม
เออออกไป อยากผมนิ่มแล้วหลังจากที่หัวแข็งเลยมาแล้วนะ
ไม่เคยแข่งอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ
ร้อยแล้ว
เอาไม่ออกค่ะ สักครู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวไปดู ถ้าสั่งเองน่าจะ
สระทีละเส้นนะคะ ช่างกำหมัด อันนี้เกาแรงๆเลยค่ะ
หนูเอาผมออกนิดนึงนะคะ
สั้นค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนสบายหัวมาก แล้วก็ตัดผมออกเป็นนิดนึง นี่นะทุกคนหมักเคราติน ผมสวย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ กลับบ้านได้